กังวล เกราะ ขุ่นมัว โขด ครา คลอง คลี่คลาย เจริญ ชลาลัย ชลาสินธุ์ ชโลม ชอุ่ม ชะตา เซาะ ตาปี แตกระแหง ทรัพยากร ทลาย ธารา นาที บรรจบ บริโภค บริสุทธิ์ บุปผชาติ ปัจจัย พลั่ง พฤกษ์ พสุธา แผ่นผา เผชิญ ไผ่พาน มหาสมุทร มายา ไมตรีจิต ระเหย ลำธาร ลำราง ลิขิต วารี สรรเสริญ สรรพสิ่ง สุขสราญ ไสว หนองน้ำ หยาดทิพย์ หรรษา ห้วย เหือดแห้ง องค์การสหประชาชาติ อุณหภูมิ